อ่าเหมือนจะได้แล้วเหมือนจะอ่านเห็นแล้ว So guten Tag สวัสดีครับ ครูนั่งตรงนี้ก็ที่มุมแล้วกันนะ น่าจะมองเห็นกันอยู่ วันนี้นะครับเป็นหัวข้อเรื่องของโคโรนาไวรัสนะครับ ตรงนี้เลยโคโรนาไวรัสนะครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ ตอนนี้เข้ากันมาแล้ว Guten Morgen ค่ะอารีโบนิฟาสสวัสดีครับผม วันนี้ก็ยังกับจะมาสอน bio นะชีววิทยาจริง ๆ ไม่เนาะวันนี้เหตุเหตุการณ์วันนี้นะครับ ก็เนื่องจากว่าครูเห็นนะฮะเห็นการศึกษาครับผลการศึกษาของประเทศอังกฤษนั่นเองนะครับ มาจาก New England Journal of Medicine นะครับ ก็เป็นงานวิจัยทางด้านเกี่ยวกับการแพทย์นะครับของประเทศอังกฤษนะครับ สิ่งที่น่าสนใจตรงที่ว่าเขามี Teilnehmer หรือว่า Teilnehmerinnen mehr als neunzehntausend ก็คืองานวิจัยของเขาเนี่ยศึกษากับกับกลุ่มทดสอบเนี่ยกลุ่มตัวอย่างตั้ง หมื่นเก้าพัน คนมากกว่า หมื่นเก้าพัน คน เพราะฉะนั้นข้อมูลนี้น่าเชื่อถือแน่นอนนะครับ แล้วก็ diese Statistik ทั้งหมดนี้เขาเรียกว่าสถิตินะครับ เป็น Statistik Stand ก็คือเห็นไหมครับ am einundzwanzigsten Juli zweitausendeinundzwanzig ก็คือเมื่อวานเมื่อวานเมื่อวันซืนนี่เองนะครับ เป็นข้อมูลที่ใหม่ล่าสุดนะครับ แล้วก็สถานการณ์ปัจจุบันนะครับ อย่างที่ทุกคนทราบกันอยู่อยู่แล้วนะครับโคโรนาไวรัสก็เป็นไวรัสชนิดหนึ่งนะครับ ที่ตอนนี้กำลังจะเขาเรียกว่ามีบทบาทอย่างสูงเลยในการที่จะต้องทำให้ทุกประเทศแก้ปัญหาตัวนี้นะครับ ประเทศไทยก็เช่นเดียวกัน In Deutschland ก็เช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวจะมาดูว่าตารางนี้จะมีประโยชน์กับพวกเราอย่างไรนะครับหนึ่งนะครับก็แน่นอนสอนภาษา Deutsch นะครับคำแรกก็คือจะมีคำว่า tödlich นะครับ ทุกคนอาจจะทราบกันดีอยู่แล้วคำว่า tot แปลว่าตายนะครับ แต่เราอาจจะพูดว่า coronavirus ist tödlich นะ oder Coronavirus kann tödlich sein tödlich แปลว่าสามารถทำให้ตายได้นั่นเองนะครับ มีอันตรายถึงขั้นเสียชีวิตนั่นเองนะครับคำนี้คือ tödlich เพราะฉะนั้น tödlich ก็ต้องสำคัญนะครับ แน่นอนว่าสำคัญนะครับ ทีนี้ที่ผ่านมาประมาณ สอง ปีกว่าแล้วนะครับ มนุษย์ก็พยายามที่จะหาหายามาต้านมายับยั้งมาทำให้อาการที่หลังจากที่ได้รับไวรัสเนี่ยทำให้อาการดีขึ้นก็คือทำให้เราไม่ไม่ตายนั่นเองนะ สิ่งนั้นก็คือวัคซีนนะครับ ภาษา Deutsch ก็คือตัวนี้คือคำว่า Impfung E M P F U N G เรียกว่า Impfung นะครับ die Impfung ก็คือวัคซีนนะ ทีนี้ไวรัสอย่างที่เราบอกนะครับ ตอนที่เราค้นพบครั้งแรกเนี่ยเขาก็จะตั้งชื่อมันว่าสายพันธุ์ของมันคือคำว่าอัลฟาตัวนี้ตัวสีฟ้านะครับอัลฟา R L P H A อัลฟานักวิทยาศาสตร์เวลาตั้งชื่อสายพันธุ์ของไวรัสนะครับเขาก็จะใช้อักษรกรีกนะครับอักษรกรีก Griechische Buchstabe นะครับถ้าใครเคยเรียนวิทยาศาสตร์ก็อาจจะอาจจะเห็นหน้าตาพวกนี้นะครับเนี่ยอักษรกรีกเนี่ยตัวนี้คืออัลฟาตัวนี้คือตัวที่ สอง ที่มันกลายพันธุ์มาเป็นตัวที่ สอง เรียกว่าเบต้าตัวนี้นะครับคำว่ากลายสายพันธุ์นะครับ auf Deutsch คนเยอรมันเวลาเราอ่านอ่านอะไรดีอ่านข่าวอ่านข่าวง่ายๆเนาะเขาจะใช้ตัวนี้เขาเขาเรียกว่า Variante นะครับสายพันธุ์ตัวนี้ก็เกิดมาจากอัลฟาเบต้ากัมมาเดลต้า und so weiter und so fort นะถ้าเกิดมันขยายพันธุ์ต่อไปเรื่อยๆนะมันเอาชนะ Impfung มันเอาชนะวัคซีนของของมนุษย์เนี่ยมันก็จะขยายพันธุ์ต่อไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับเขาก็จะใช้อักษรกรีกตัวนี้นะครับเริ่มต้นตัวแรกก็คืออัลฟาตัวนี้สีฟ้านะครับซึ่งก็จะสอดคล้องกับในตารางนะครับตัวในตารางตัวนี้จะเป็น die Wirksamkeit ก็คือประสิทธิภาพของวัคซีนนะครับซึ่งในวันนี้ก็จะยกมาแค่ สอง ตัว ก็คือตัวหนึ่งของ BioNTech นะครับ BioNTech กับอีกตัวหนึ่งคือ AstraZeneca นะครับเพราะว่างานวิจัยชิ้นนี้นะครับให้ข้อมูลตัวนี้เป็นข้อมูลที่ครูคัดลอกมาเลยนะครับ โดยตรงเลยที่ที่อ่านเจอนะครับ ก็จะมี สอง ตัว BioNTech ซึ่ง in Deutschland นะคนเยอรมันก็ฉีดกันเยอะมากนะครับ ชื่อวัคซีนก็คือ Pfizer นั่นเอง จริงๆ BioNTech น่าจะเป็นชื่อของวัคซีนนะ ส่วน Pfizer เป็นชื่อบริษัทยานะครับ แต่เอาเป็นว่าคนไทยรู้จักกันก็คือ Pfizer นะ Pfizer ตัว พี เอฟ นะ แล้วก็ AstraZeneca ตัวนี้ สอง ตัวนะครับ เรามาดู Wirksamkeit ของมัน ก่อนอื่นเรามาดูก่อนว่าวิวัฒนาการของไวรัสนะครับ ก็เริ่มจากอัลฟาเบต้าแกมมาแล้วก็เดลต้าปัจจุบันนี้ที่ระลอกระลอกใหม่ตอนนี้นะ ที่กำลังแพร่อยู่เท่าที่อ่านเจอก็คือทุกๆ ทุกๆที่เลยนะครับ ก็น่าจะเป็นตัวสีม่วงตัวนี้คือ Delta Variante นะครับ ตัวอักษรตัวนี้ตัว Delta นะครับ ซึ่งถ้าเราศึกษาตัวอักษรของกรีกนะ เราก็จะพบว่าถ้าเกิดถ้าเกิดมันไปต่อ ถ้าเกิดมันแพร่พันธุ์หรือว่าขยายพันธุ์ไม่รู้เรียกว่าอะไรเนาะไปต่อครับอ่ามันก็จะเป็นตัวนี้ ตัวอักษรตัวต่อมาของกรีกก็คือตัว epsilon ตัว epsilon นะ อนาคตอาจจะเราอาจจะได้ยินว่า epsilon variante ซึ่งตอนนี้ยังไม่มีนะ ตัวนี้ตัวลำดับที่ ห้า นะครับ แต่ตัวที่ทำให้เกิดการแพร่กระจายอย่างเยอะนั่นเองทั้งประเทศไทยแล้วก็ที่อื่นก็จะเป็นตัวแรกคืออัลฟา แล้วก็ตัวเดลต้านะอัลฟากับเดลต้าตัวนี้นะในบางประเทศอาจจะมีเบต้ากับแกมมาที่ที่เขาเรียกอะไรที่เอฟเฟกที่ทำให้คนติดเชื้อกันเยอะนะครับแต่ว่าอาจจะเป็นส่วนน้อยของของถ้ามองภาพรวมทั้งโลกนะครับงานวิจัยนี้ก็เลยโฟกัสที่อัลฟากับเดลต้านะครับ อ่าเรามาดูกันการฉีดวัคซีนป้องกันนะครับ Die Impfung เวลาเราอ่านข่าวเขาก็จะบอกว่ามีเลขหนึ่งจุดแล้วก็ Dosis แล้วก็เลขสองจุดแล้วก็ Dosis ตัวนี้อ่านว่า die Dosis นะครับก็คือ dose นั่นเองก็คือวัคซีนเข็มที่หนึ่ง เรียกว่า die erste Dosis นะครับหรือบางทีเขาก็จะก็จะพูดพูดว่า die erste Impfung เอาคำว่า erst กับ Impfung มาติดกันเลยนะครับ die erste Impfung แล้วก็ die zweite Impfung Man kann das auch so sagen นะ die erste Impfung หรือว่า die erste Dosis นะครับ die zweite Impfung หรือไม่ก็พูดว่า die zweite Dosis นะครับ Dosis ตัวนี้ก็คือการฉีดนะครับโดสที่หนึ่งโดสที่สองประสิทธิภาพก็จะเพิ่มขึ้นนะอ่าลองดูลองดูว่าวัคซีน BioNTech หรือว่า Pfizer เนี่ยนะเริ่มจากตรงนี้ เดี๋ยวนะตอนนี้ทุกคนคอมครูแฮงหรือเปล่า ดูสิ neunzehn Personen ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับมาเรียนรู้กันเกาะติดสถานการณ์ไวรัสกันนิดหนึ่งแล้วก็วัคซีนประสิทธิภาพของมัน เอตอนนี้หลุดหรือเปล่า Ein kleinen Moment อ่าเหมือนจะไม่หลุดนะเหมือนจะโอเคอยู่อ่ะ ไปต่อนะครับอ่าตารางนี้นะครับมีสอง มีสองช่องหลักๆนะครับเป็นของ Pfizer นะครับเป็นชื่อวัคซีน BioNTech นะครับหรือบางทีคนเยอรมันคุณได้ยินเขาเรียก BioNTech BioNTech ตัวนี้นะกับอีกตัวหนึ่ง AstraZeneca เรามาดูว่าอัลฟาตัวแรกก็คือสายพันธุ์แรกที่เกิดขึ้นเลยนะครับสามารถที่จะมีประสิทธิภาพได้สูงมากเลยในการ ที่ทำให้ไม่ติดเชื้อนะครับ ถ้าฉีดเข็มแรกนะครับ die erste Dosis nach erster Dosis siebenundvierzig Komma fünf Prozent สี่สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือเกือบห้าสิบเลยนะเกือบครึ่งสามารถที่จะป้องกันได้นะครับแต่ถ้าฉีดเข็มที่สองนะครับ ก็จะได้จนถึง dreiundneunzig Komma sieben Prozent นะ เก้าสิบสามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็สามารถที่จะยับยั้งได้ดีมากๆเลยทีเดียวนะครับแปดสิบก็ถือว่าดีแล้วเจ็ดสิบจริงๆเจ็ดสิบ แปดสิบเนี่ยก็ถือว่าประสิทธิภาพสูงแล้วนะ สาสามารถทำให้ ช่วยทำให้เกิดเขาเรียกอะไร
แอนติบอดี
เขาเรียกอะไรนะของหมู่อะไรนะ
อะไรแอนติบอดีเหรอ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ
ทำให้เกิดอันนั้นแบบหมายถึงว่าทั้งชุมชนทุกคนสามารถที่จะปลอดภัยได้นะ
อ๋อเฮอร์ เฮอร์
อ่าเป็น herd immunity ประมาณนั้นก็คือเป็นเขาเรียกว่ามีความมีภูมิต้านทานหมู่นั่นเองนะครับ ก็จะทำให้ยับยั้งการแพร่กระจายได้อย่างรวดเร็วนั่นเอง เพราะฉะนั้นประสิทธิภาพของ BioNTech หรือ Pfizer เนี่ยสูงแน่นอนนะครับ เข็มแรก สี่สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าได้รับเข็มที่สองนะ ก็จะเป็น เก้าสิบสามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์เลย แต่ตอนนี้ปัจจุบันนี้ Momentane Situation ตอนนี้เราไม่ได้ต่อสู้กับอัลฟาแล้วนะครับ เนื่องจากไวรัสมันก็สู้กับเราเหมือนกัน ตอนนี้มันเปลี่ยนแปลงร่างอะ่ะ เหมือนการ์ตูนอะ่ะ เอาพูดง่ายๆอัลฟาเบต้าแกมมาเดลต้าตอนนี้เป็นเดลต้าตัวสีม่วงแล้ว เพราะฉะนั้นผลงานวิจัยตัวนี้ก็เลยเอามาเปรียบเทียบให้ดูว่าเดลต้านะ ตัวนี้ไวรัสเดลต้านะ เป็นลูกพี่ของอัลฟาอีกทีหนึ่งนะอัลฟาสู้ไม่ได้นะครับ จากเดิม สี่สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ พอมาเป็นพอมาเป็นเดลต้าเนี่ยประสิทธิภาพลดลงนะครับ ตัวนี้นะของไฟเซอร์ก่อนนะ ลดลงจาก สี่สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์เหลือ สามสิบห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ fünfunddreißig Prozent
โอ้ยนะไม่เป็นเหล็ก
Komma sechs นะ Komma sechs นะสามสิบห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์
ไม่ใช่เนี่ย สอดลงไป
ก็ลดลงเยอะเลยทีเดียวนะครับ อย่างมีนัยสำคัญ
ได้หมด
แต่ว่าถ้าเกิดได้รับ สอง เข็ม
ได้หมด
เราดูนะ Nach zweiter Dosis von Pfizer oder BioNTech ist die Wirksamkeit นะครับประสิทธิภาพ der Impfung ของวัคซีนตัวนี้นะ อยู่ที่
น้องไม่ชาร์จแม่ชาร์จ
achtundachtzig Prozent นะ แปดสิบแปด
มี มีเน็ตติด
เปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าสูงเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นถามว่าฉีดไฟเซอร์ปลอดภัยไหมก็ถือว่าปลอดภัย
น้องไม่ได้ชาร์จ
นะแต่ถ้าให้แน่ก็คือฉีดเข็มที่สองนะ
อันนี้มันอันตราย
ฉีดเข็มที่สอง ซึ่งถามว่าคนเยอรมันฉีดเข็มที่สองเยอะหรือยังก็ถือว่าเยอะแล้วถูกไหมหลายล้านคนแล้ว เพราะฉะนั้นที่เยอรมันเนี่ยก็ ก็น่าจะโอเคอยู่ น่าจะไม่รุนแรงมากนะ ตามความคิดเห็นของครูนะ แต่คิดว่าตอนนี้ที่ตัวเลข ตัวเลขที่คนเยอรมันเริ่มติดกันเพิ่มมากขึ้นนะ ค่อยๆเพิ่มมากขึ้นนะ ก็เนื่องจากว่า บางคนอาจจะยังไม่ได้ฉีดเข็มที่สองนะ ประสิทธิภาพก็จะอยู่ที่ สามสิบห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นแปลว่าถ้า หนึ่งร้อย คนอาจจะมีคนติด หกสิบ หกสิบ คนประมาณนี้ หกสิบสี่ คน หกสิบห้า คน มันก็เลยมีตัวเลขของคนติดเชื้อเพิ่มสูงขึ้นนั่นเองนะ in Deutschland เพราะฉะนั้นถ้าเราเป็น คนไทยที่อยู่เยอรมันก็ถ้าเราฉีดเข็มแรกก็อยู่บ้านเยอะๆนะครับ เข็มที่สองก็ค่อนข้างที่จะปลอดภัยนะครับ ถ้าถามว่า เป็นสามีภรรยากันเนี่ยคนหนึ่งฉีดเข็มแรกอีกคนหนึ่งฉีดเข็มที่สองให้ใครไปซื้อของ Einkaufen gehen ก็ให้คนที่ฉีดเข็มที่สองนะไปซื้อของนะคนที่ฉีดเข็มแรกอยู่บ้านละกัน อย่างนี้เป็นต้นนะนี่วิธีการปรับใช้แบบง่ายๆเลย เพราะว่าเข็มที่สอง แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างที่จะเอาอยู่นะต้องใช้คำว่าเอาอยู่นะทีนี้ถ้าเราเป็นคนไทยเนื่องจากว่าคนไทยเรายังไม่มีวัคซีน BioNTech นะครับ ล่าสุดนะ เราได้รับวัคซีน AstraZeneca แล้วก็เรามี Sinovac แต่ว่า Sinovac ไม่มีผลการวิจัยตรงนี้นะครับ ก็จะไม่พูดถึงนะครับ In Bangkok นะครับ โดยเฉพาะในกรุงเทพเนี่ยหลายคนนะครับได้รับวัคซีน AstraZeneca แต่ว่าเราเราได้รับวัคซีนแค่เข็มแรกเท่านั้น เพราะฉะนั้นเวลาเราดูข้อมูลเปรียบเทียบนะครับ AstraZeneca เข็มแรกครูก็จะวงไว้ให้แล้วอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เปรียบเทียบกับว่าที่เขาคิดว่าตอนนี้ไวรัสที่แพร่กระจายอยู่ณปัจจุบันนี้น่าจะเป็น Delta Variante น่าจะเป็นสายพันธุ์เดลต้าสายพันธุ์ตัวที่สี่เนี่ยตัวลูกพี่ของมันเนี่ย นะครับ แล้วก็ดูว่าถ้าเราได้รับ die erste Dosis von AstraZeneca เราจะมีประสิทธิภาพนะครับ ความปลอดภัยอยู่ที่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ dreißig Prozent dreißig Komma null เป๊ะเลยนะครับ ตัวเลขนี้นะย้ำอีกทีหนึ่งว่าน่าเชื่อถือ เพราะว่า คนทดสอบเนี่ยตั้ง หนึ่งหมื่นเก้าพัน คน neunzehntausend Teilnehmenden นะ แล้วก็สถานะของมันก็คือล่าสุด หนึ่ง วัน สอง วันเท่านั้นนะครับ เป็น New England Journal of Medicine นะครับ อันนี้ครูเอาข้อมูลมาจาก แซด ดี เอฟ นะครับ แซด ดี เอฟ เห็นปุ๊บคิดว่าน่าสนใจน่าจะเอามา เอามา apply ใช้กับสถานการณ์ใน in Deutschland ก็ได้นะ ดูตรงนี้ in Deutschland in Thailand ดูตรงนี้นะครับ คนไทยได้รับ AstraZeneca นะครับ เพราะฉะนั้นแปลว่า แปลว่าอะไร จากเดิมดูประสิทธิภาพของวัคซีนก่อน วัคซีนตัวเดิมนะ AstraZeneca นะครับ ยับยั้ง ยับยั้งตัวนี้อ่า AstraZeneca นะ เข็มแรก สี่สิบแปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะ พอเข็มที่สองลดเหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์แสดงว่าสรุปง่ายๆว่า Delta Variant น่ากลัวกว่า Alpha ก็เลยครูก็เลยเรียกมันว่าลูกพี่เนี่ย ลูกพี่ก็จะเก่งกว่าลูกน้องอยู่แล้วถูกไหมเดลต้าเนี่ยน่ากลัวกว่าอัลฟาแน่นอนนะครับ แล้วก็ตรงกับที่ที่ที่เราเห็นสถิตินะว่าอัตราการติดเชื้อในประเทศไทยตอนนี้ค่อนข้างที่จะ rasant ก็คือ rasant นี่คือแบบ ไม่ได้ขึ้นแบบเป็นขั้นบันไดค่อยๆขึ้นอ่ะมันขึ้นแบบเยอะเลย อย่างวันนี้ผู้รา Neuinfektionen จำนวนผู้ติดเชื้อใหม่ในประเทศไทยตอนนี้ก็วันนี้นะรู้สึกจะเป็น หนึ่งหมื่นสี่พัน กว่าๆถือว่าเยอะมากนะถือว่าเยอะมากจากเดิมนี่คือแบบ ไม่ถึงพันนะครับ เป็นหลักร้อยเท่านั้น ตอนนี้เป็น หมื่นสี่พัน แล้ว so เพราะฉะนั้นสถานการณ์ปัจจุบันคาดเดาว่าตอนนี้ประเทศไทยก็คือตัวนี้แหละ ตัวสีม่วงก็คือ Delta Variant ตัวนี้ที่มันกำลังแพร่กระจายอยู่โดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัวนะ หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่ามันมันเรียกลูกพี่มาแล้ว นั่นเองไวรัสตัวนี้นะ จากอัลฟาบอกเฮ้ยเฮ้ยฉันฉันสู้ไม่ค่อยได้ ก็เลยกลายพันธุ์อะไรก็ว่าไปนะ พูดแบบเหมือนการ์ตูนอ่ะ ก็เลยไปเรียกลูกพี่เดลต้ามา ทำให้เกิดการติดเชื้อสูงขึ้นเลย ตัวนี้นะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ทีนี้ถามว่าทำไมไม่พิจารณา หกสิบเจ็ด siebenundsechzig Prozent นะครับ ตัวนี้ก็ตัวเลขอยู่ที่ประมาณ สอง ใน สาม
ได้เข้ามาเยอะเลยไหม
นะ ถ้าได้รับ AstraZeneca
สิบโลเยอะไหม
เข็มที่สอง สาม คนจะอันตรายแค่คนเดียว สอง คนอาจจะไม่อันตรายนะถ้าดูจากสถิติตัวนี้
นะไลฟ์สดอยู่
nach dieser Statistik นะครับ nach dem Stand dieser Statistik นะครับ จากสถานะของ สถิติผลงานวิจัยตัวนี้ แต่เนื่องจากว่าประเทศไทยมีคนฉีด AstraZeneca เข็มสองหรือยัง เท่าที่ทราบน่าจะยังนะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมีแค่เข็มแรก อย่างครูครูฉีดเข็มแรก เพราะฉะนั้นตัวครูเองเนี่ยวงไว้เลยสีแดงเนี่ย ครูกับภรรยาแล้วก็หลาย ๆ คนที่ที่ที่อาศัยอยู่ในกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลนะ เพราะว่ามันมันเป็นพื้นที่สีแดงอ่ะสีแดงเข้มด้วย รัฐบาลก็เลยให้ฉีดแอสตราเซเนกา
ไม่
ตัวเนี้ยสามสิบเปอร์เซ็นต์ถามว่าเอาอยู่ไหม สามสิบเปอร์เซ็นต์น่าจะเอาไม่อยู่นะ อย่างที่กูบอกคำว่าเอาอยู่น่าจะอยู่ที่ประมาณ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะ
ต้องเล่นก็ได้
ถึงจะเกิดภูมิต้านทานหมู่ได้ เพราะฉะนั้น
เล่นคนเดียวอีก
แนวปฏิบัติเลย ถ้าใครฟังคลิปนี้แล้วอยู่เมืองไทยแนวปฏิบัติก็คือ
ไม่ได้เล่น
Bleiben Sie bitte zu Hause อยู่บ้าน อยู่บ้านเลยนะครับ Gehen Sie nicht zur Arbeit
ไม่
อย่าเพิ่งไปทำงาน Bleiben Sie zu Hause แล้วก็สั่งของออนไลน์อะไรก็ว่าไป แล้วก็รับของก็พยายามป้องกันเต็มที่เอาแอลกอฮอล์มาฉีด ล้างมือให้สะอาด เขามาส่งของก็ไม่ต้องพูดจงพูดจาอะไรกันนะครับ พยักนงพยักหน้าอะไรกันไป จ่ายเงินก็คือจ่ายแบบออนไลน์ bezahlen นะครับ จ่ายเงินออนไลน์ก็จะดีที่สุดนะครับ ย้ำอีกทีหนึ่งว่าผลงานวิจัยนี้นะครับ น่าเชื่อถือนะครับโคโรนาไวรัสนะครับ สายพันธุ์เดลต้าตอนนี้กำลังระบาดอยู่ในประเทศไทยนะคิดว่านะในจริง ๆ ก็คือทั่วโลกอะนะทั่วโลกมันทำให้บางประเทศที่คิดว่าเอาอยู่ ตอนนี้ตัวเลขเริ่ม เริ่มเริ่มสูงขึ้นมา เริ่มสูงขึ้นมานะครับ ในประเทศไทยนี้แน่นอนไม่ใช่แค่เริ่มคือสูงขึ้นเลยนะ ไล่ข้อมูลย้อนกลับไปประมาณ หนึ่ง สัปดาห์ สอง สัปดาห์นี้ ตัวเลขผู้ติดเชื้อใหม่เนี่ย Neuinfektionen in Thailand มันแบบ steigen steigen und steigen นะปีนขึ้นไปปีนขึ้นไปคือเพิ่มสูงขึ้นตลอดเวลานะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้นะครับ ทีนี้จะมาดูว่าเราจะเอาอยู่เมื่อไหร่ก็เมื่อเราได้รับวัคซีน AstraZeneca เข็ม สอง หรือจะเป็นตัวไหนก็ได้ขอให้เป็นเข็ม สอง ถ้าถ้าถ้ารู้นะ เข็มที่ หนึ่ง แล้วมาเข็มสองเนี่ยจาก สามสิบห้า มาเป็น แปดสิบแปด เนี่ย ประสิทธิภาพสูงขึ้นเยอะมากเลย นะครับ สามสิบ มาเป็น หกสิบเจ็ด นะครับ อันนี้ก็จะสูงขึ้นมากเลย เราก็คาด คาดหวังว่าเราจะได้รับ AstraZeneca เข็มที่สองนะครับ อย่างครูไปฉีดมานะครับ พยาบาลก็ให้Termin มาบอกว่าเข็มสองก็จะประมาณกันยา ถามว่าทันไหม ถามว่าทันไหม ถ้าครูคิดว่า ช่วงนี้ครูต้องอยู่บ้านจนไปถึงกันยา หลังจากฉีดเสร็จแล้วก็ต้องรอให้ภูมิคุ้มกันมันขึ้นเนาะสักหนึ่งสัปดาห์สมมติ ก็ช่วงกลางๆกันยาถึงสามารถที่จะใช้ชีวิตแบบปกติทั่วไปได้นะ เป็นเหตุผลว่าตอนนี้เราต้องดูแลเนื้อดูแลตัวกันให้ดีๆนะ รักษาเนื้อรักษาตัวอยู่บ้าน Bleiben Sie bitte zu Hause. Gehen Sie ähm, nicht aus นะ wenn das nicht nötig ist. ถ้าไม่จำเป็นก็อย่าออกนอกบ้านนะครับ ประมาณนี้ใส่หน้ากากสองชั้นนะครับ ชั้นเดียวไม่เอาอยู่แล้วนะครับ Doppelmaske tragen นะครับ อ่ะสรุปคร่าวๆ BioNTech กับ AstraZeneca สามารถที่จะมี Wirksamkeit หรือประสิทธิภาพในการป้องกันไวรัส โคโรนาไวรัสนะครับสายพันธุ์อัลฟาเบต้าแกมมาเดลต้านะครับ ได้หมดเลย ถ้าเกิดฉีดเป็นเข็มที่สองนะค่อนข้างที่จะเอาอยู่ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถามว่าอนาคตถ้าเอปซิลอนมา ถ้าเอปซิลอนมานะ อันนี้กูไม่ได้เป็นหมอไม่ได้เป็นอะไร แต่ว่าเราดูจากตัวเลขเท่านั้นนะ เอปซิลอนถ้ามันมานะถ้ามันมาดูเลยนะอัลฟาเก้าสิบสาม แปดสิบแปด ลดลงแน่นอน ลูกพี่จะเก่งกว่าลูกน้องเสมอสังเกตดูนะอ่าถ้าเกิดเอปซิลอนนี่มันพัฒนากลายเป็นลูกพี่ของเดลต้าขึ้นมานะครับ ประสิทธิภาพของวัคซีนเนี่ยก็จะลดลงอีก ลดลงอีกเป็นอย่างนี้เสมอเลย เพราะว่ามันเป็นธรรมชาติเนาะไวรัสก็ต่อสู้กับมนุษย์นะครับ พอชนะปุ๊บมันก็สามารถที่จะหลบหลีกอ่า ไวอ่าเขาเรียกว่า Impfung นะไม่สามารถเอามันอยู่นะครับมันก็สามารถเอาชนะได้ ในอนาคตเนี่ยมันอาจจะน่ากลัวมากกว่านี้เนาะ ทีนี้ในในฝั่งที่เขาผลิตวัคซีนเขาก็จะเร่งผลิต คาดว่าตอนนี้ก็คือเร่งผลิตล่วงหน้าแล้วแหละว่า อย่างวัคซีนล็อตที่หนึ่งล็อตที่สองล็อตที่สามเนี่ยประสิทธิภาพ นักวิทยาศาสตร์ก็จะต่อสู้นั่นแหละ คือตอนนี้โลกเนี่ยก็คือนักวิทยาศาสตร์ต่อสู้กับไวรัสนั่นเอง ส่วนเราเนี่ยคล้ายๆ เป็นประชาชนอ่ะ เราก็ต้องเสพข้อมูลอย่างอย่างมีสตินะเราต้องรู้ว่าใครต่อสู้กับใคร ตอนนี้นักวิทยาศาสตร์ นักวิจัยที่เขาทำเกี่ยวกับ Impfung ที่เกี่ยวกับวัคซีนเขากำลังต่อสู้กับไวรัส เพราะไวรัสก็พัฒนาตัวเองไปเยอะเหมือนกันนะครับ ถ้ามันแพร่ระบาดขึ้นมาเมื่อไหร่เราอาจจะเห็น
เอาสีม่วงมาซื้อเดี๋ยวฉัน
Epsilon Variante นะครับ แต่ขอให้มันไม่เกิดแล้วกันนะครับ ตอนนี้ก็หยุดอยู่ที่ Delta Variante หลายประเทศก็จะ เอาเริ่มจะเอาไม่อยู่แล้วกับ Delta นะครับ แนวทางก็คือถ้าเราได้วัคซีนเข็มสอง ความรุนแรงก็จะลดลงนะครับ ความรุนแรงก็จะลดลงนะครับ ถึงแม้ติดก็อาจจะไม่อาจอาจจะไม่ถึงขั้น tödlich อาจจะไม่ถึงขั้นตายเนาะเอาพูดกันง่ายๆเลย ถ้าได้รับวัคซีนเนี่ย สำหรับคนที่ยังไม่ได้รับวัคซีนก็แน่นอนเลย ขนาดคนที่วัคซีนได้รับวัคซีนคุณยังบอกให้อยู่บ้านใช่ไหมครับ คนที่ไม่ได้รับวัคซีนแน่นอนก็คืออย่าไปไหนอยู่บ้านทันทีนะครับ ให้คนที่ได้รับวัคซีนแล้ว โดยเฉพาะบางคนได้เข็มสองแล้วนะ ช่วยไปทำธุระนู่นนี่นั่นแทนเรานะครับ หรือว่าถ้าเป็นไปได้ก็ทำอะไรออนไลน์ นะครับอ่ะเดี๋ยวทบทวน ไวรัสภาษาดอยช์เรียกว่าโคโรนาไวรัสนะครับไวรัสถ้าถ้าเป็นพหูพจน์จะเรียกว่า Viren ประมาณนี้นะ มันสามารถที่ทำให้เราตายได้นะ tödlich tödlich เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาเลือกวัคซีนนะครับ วัคซีนภาษาดอยช์เรียกว่า Impfung เวลาพูดคุยกัน ฉันได้รับวัคซีนเข็มที่หนึ่งเรียกว่า Erstimpfung หรือว่า die erste Dosis นะครับ ถ้าได้รับวัคซีนเข็มที่สองเรียกว่า Zweitimpfung หรือเรียกว่า die zweite Dosis นะครับ ก็จะพูดกันประมาณนี้นะครับ
แม่อยากให้น้องเล่นน้ำ
ส่วนประสิทธิภาพของวัคซีน
ตอนนี้ยังแล้วน้องก็เลยมาเล่นตอนนี้เลยเหรอ
คำว่าประสิทธิภาพเรียกว่า wirksam wirksam โทษทีครูไม่ได้เขียนคำว่า wirksam นะครับ wirksam V I R K S A M wirksam นะครับ ทั้งหมดนี้เขาเรียกว่า die Wirksamkeit เป็นคำนามนะ ประสิทธิภาพนะครับ die Wirksamkeit der Impfung นะครับ ของสองยี่ห้อนี้ในวันนี้นะครับ ก็เอามาฝากกัน
ตอน
คิดว่าน่าจะพอเข้าใจกันเนาะแล้วก็
เอาไม้ให้น้อง เดี๋ยวแม่ไปหัก เวลา
in Deutschland เนาะพยายาม ดูตรงนี้นะ ถ้าเราอยู่เป็นคนไทยนะ หรือคนเยอรมันก็แล้วแต่เราอยู่เยอรมันเนี่ยสถานการณ์คนเยอรมันคืออันนี้ เพราะว่าได้รับ BioNTech แล้วก็มี AstraZeneca ด้วย
ยังไม่อยากให้เล่นตอนนี้ไง
แล้วก็มีมีอีก สอง ตัว แต่พอดีผลงานวิจัยเขามีแค่สองตัวเอามาเปรียบเทียบนะ
เดี๋ยวเรียนเสร็จค่อย
นะครับ โอเค ถ้าใครมีคำถามหรืออะไร หรือว่าอยากจะแชร์ข้อมูลนะ การแชร์ข้อมูลเป็นสิ่งที่ดีนะ ว่าสถานการณ์แถวบ้านเป็นยังไง ตัวเองได้รับวัคซีนยี่ห้อไหนยังไง สมมุติถ้าหนูได้รับวัคซีนไฟเซอร์เข็มที่ สอง แสดงว่าประสิทธิภาพก็คือ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์อย่างนี้ใช่ไหม ก็คือคำตอบก็ใช่ ถ้าเทียบกับเดลต้านะ ถ้าเทียบกับอัลฟาก็คือสูงเลย สังเกตไหมว่าอัลฟานี่เอาอยู่แล้ว เริ่มไม่ค่อยมีคนติดอัลฟาเท่าไหร่แล้วนะครับ ที่ติดตอนนี้น่าจะเป็นเดลต้านะครับ ก็มาเขียนในคอมเมนต์ได้นะ แชร์ข้อมูลกันได้นะครับ อันนี้ก็คือ ให้พวกให้พวกเราแบบมีความตระหนักรู้แล้วก็ตื่นตัวนะครับในการในการ เสพข้อมูลแล้วก็ในการปฏิบัติตัวนั่นเองนะครับ อ่ะเรียนภาษา Deutsch แล้วก็ปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ณปัจจุบันกันไปด้วยเนาะสำหรับวันนี้คงต้องลากันไปก่อนแล้ว มีคำถามอย่างที่บอกก็พิมพ์เอาไว้ได้ครับ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันใต้คอมเมนต์นะครับสำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อน สวัสดีครับ Auf Wiedersehen.